ข้อ 23 ค่าของ y ที่ทำให้กราฟของฟังก์ชัน y เท่ากับ a คูณ2ยกกำลัง x ผ่านจุด3 16 คือข้อใดต่อไปนี้ โอ้โห ข้อนี้อยากจะเอาหัวโขกกำแพง ข้อนี้ง่ายมาก จุดที่กราฟผ่าน จุดที่กราฟผ่าน ก็แทนจุดที่กราฟผ่านนะครับ ลงไปให้ถูกตัวแปรแล้วแก้สมการ แล้วเราจะได้ค่า a ออกมา จุดที่กราฟผ่านจะทำให้สมการของฟังก์ชันนั้นมีค่าเป็นจริง ดังนั้นจากสมการข้อนี้ฟังก์ชัน y เท่ากับอะไรครับ a คูณ2ยกกำลัง x เราก็แทน x ด้วยอะไรครับ แทน x ด้วย 3 นี่ครับจุดผ่าน แทน y ด้วย 16 ครับ งั้นเราก็จะได้ 16 มีค่าเท่ากับ a คูณ2ยกกำลัง x x เป็น 3 ได้ 16 เท่ากับ 2 ยกกำลัง 3 2 ยกกำลัง 3 ได้ 8 ก็เป็น 8 คูณ a ย้ายอะไรไป ย้าย 8 ไป 8 ทำอะไรอยู่กับ a คูณย้ายไป หารก็เป็น 16 หารด้วย 8 มีค่าเท่ากับ a เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ a มีค่าเท่ากับ 2 ตอบข้อ 1 ครับ